ชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรด จังหวัดแพร่ ร่วมกับทันตแพทย์ พอ สว เข้าช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยหน่วยแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่ ปีที่ สิบเก้า ครั้งที่ ยี่สิบหก ร่วมกับ ชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรด จังหวัดแพร่ นำโดย ดอกเตอร์สิทธิชัย กาศเจริญ กำนันหยา กำนันตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ประธานชมรมแก่งเสือเต้นออฟโรด จังหวัดแพร่ พร้อมด้วยชมรมออฟโรดไทยใจรักแผ่นดิน กรมน จิตอาสาออฟโรดไม่หวังผลตอบแทน เข้าร่วมในการปฏิบัติงานรักษาฟันและมอบของช่วยเหลือ บริการตัดผมฟรีให้กับประชาชน เยาวชนในถิ่นทุรกันดารในอำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน โดยทางคณะได้เข้าให้บริการช่วยเหลือประชาชนจำนวน หก แห่งประกอบด้วย โรงเรียนวัดนาราบวิทยา โรงเรียนบ้านห้วยเรา โรงเรียนบ้านไร่น้ำหิน โรงเรียนบ้านเชตวัน โรงเรียนบ้านสันทะ และโรงเรียนประกิตเวชศักดิ์ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ชาวบ้านของอำเภอนาน้อยส่วนใหญ่จะเป็นชาติพันธุ์เช่น ชาวม้ง และได้มีการแต่งกายเป็นชุดประจำเผ่ามาใช้บริการตรวจฟัน ถอนฟัน อุดฟันในครั้งนี้ เป็นที่น่าดูชมและสวยงามยิ่งนัก เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางจิตอาสาออฟโรดได้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง และความปลอดภัยให้กับคณะทันตแพทย์ พอ สว ช่วยจัดระบบบริการดูแลช่วยเหลือประชาชนที่มารับการรักษา พร้อมตัดผมให้ฟรีให้กับเด็กนักเรียน เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ โดยนายวินัยเสนาเที่ยง จากสำนักงานมูลนิธิ พอ สว ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ พอ สว ว่า
สำหรับโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ก็ เพื่อ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับท่านก็ มีความประสงค์ให้ ประชาชนฟันดีนะครับก็เลยแต่งตั้ง ตั้งหน่วยทันตกรรมขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เพื่อจะให้ประชาชนฟันดีนะครับแล้วหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับบนดอยนี่ครับ เพื่อประโยชน์ของชาวบ้านที่ห่างไกล ห่างไกลโรงพยาบาลท่านรับสั่งว่า ขอให้ออกมาช่วยประชาชนนะครับ
ปีหนึ่งทำโครงการกี่ครั้งฮะ
ปีหนึ่งโครงการจะประมาณแปดเดือนนะแปดเดือน
แปดเดือน
เริ่มจะเริ่มจะเริ่มตุลาเดือนตุลาของทุกปีนะครับแล้วก็ไปที่สุดเดือนมิถุนายน
และครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สิบปีที่สิบเก้าครับ เก้า
แล้วต่อไปนี่จะไปที่ไหนต่อฮะ
ต่อไปก็ ก็ยังไม่แน่ต้องต้องทางจังหวัดทำแผนนะครับ
ที่ผ่านมาเจอเด็กๆหรือประชาชนเนี่ยมีฟันผุหรืออะไรเยอะไหมคะ
อ๋อเยอะเยอะมากปีประมาณที่เรามาทำก็ประมาณสองหมื่นกว่า แต่เดือนนี้สองหมื่นกว่าคน
เราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลฟันของเขาไหมคะ
เราก็ให้ความรู้ให้ให้ทางโรงพยาบาลให้ความรู้เวลาไปสอนให้สอนหน้าเสาธงนะครับ
ทีมงานผู้สื่อข่าว ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน